อ่ะถัดมาก็จะเป็นหัวข้อ one side limit นะคะ หรือว่าลิมิตทางเดียวเนาะ คราวนี้ลิมิตทางเดียวเนี่ย spoil ไปเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมว่ามันจะมีการเข้าใกล้ได้สองแบบก็คือทางด้านซ้ายกับทางด้านขวานะคะ เพราะ one side limit ก็คือลิมิตที่แบบดูจากทางด้านซ้าย และลิมิตที่ดูจากทางด้านขวาก็แค่นั้นเอง คราวนี้ถ้าสมมติเรามาดูลิมิตด้านซ้ายนะคะอ่ะลิมิตด้านซ้ายเนี่ยก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะลิมิต f(x) นะคะที่ x เข้าใกล้ a ฝั่งลบประจุลบก็คือหมายความว่ามันน้อยกว่า a อยู่นิดหน่อยนะคะ เช่นพี่บอกว่าพี่มี a เป็น หนึ่ง แล้วกันนะ เพราะลิมิตฝั่งซ้ายคือน้อยกว่า a นิดหน่อยก็คือเช่นแบบ x ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า อะไรเงี้ยพอ get ไหมก็คือเข้าใกล้จากทางด้านซ้ายนะคะ ก็คือฝั่งนี้เราจะถือว่าเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่งลบประมาณนี้นะคะอ่ะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นลิมิตทางด้านขวานะคะ ก็คือ right hand side limit นะคะ right hand limit นะคือจะเป็นลิมิตของ f(x) นะคะที่ a เข้าใกล้ฝั่งบวกนั่นเอง เข้าใกล้ฝั่งบวกนั่นทีก็คือหมายความว่า a ของเราเนี่ยเช่นแบบเข้าใกล้ฝั่งบวกหนึ่งไงค่ะ ก็คือหมายความว่าตัวเลขที่เรากำลังสนใจเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งนิดหน่อยนะคะ เช่นอาจจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างงี้ก็ได้โอเคนะ ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวานะคะ ซ้ายแปลว่าน้อยกว่า a นิดนึงนะคะ ขวาประจุ a บวกแปลว่ามากกว่า a นิดหน่อยนะคะ ตาม sense เลยโอเค แสดงว่าเราก็แค่ต้องมาปิดตาหนึ่งข้างดูลิมิตใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะคะอ่า หนึ่งจุดหนึ่งสาม ตรงนี้ถ้าเรามาดูลิมิตของ gx นะคะที่ gx เข้าใกล้สองทางด้านลบสองทางด้านลบ อย่าไปเผลอมองว่าเป็นลบสองนะคะ จะเตือนนะสองลบกับลบสองไม่เหมือนกันนะสองลบคือเข้าใกล้สองทางด้านลบ ลบสองก็คือเลขลบสองนะคะอ่ะเข้าใกล้สองทางด้านลบก็คือน้อยกว่าสองนิดหน่อยแสดงว่าต้องดูทางด้านซ้ายใช่ไหมคะ น้อยกว่าสองนิดหน่อยน่าจะต้องใช้กราฟด้านบนใช่ไหมคะ เห็นปะแสดงว่าเราก็ไปตอบสามถัดมาเป็นลิมิต gx ที่ x เข้าใกล้สองบวก เข้าใกล้สองบวกแสดงว่ามากกว่าสองนิดหน่อย มากกว่าสองนิดหน่อยแสดงว่าต้องไปใช้กราฟล่าง เห็นไหม ก็จะไปตอบหนึ่งใช่ไหมคะ ตรงนี้เนาะค่าหนึ่งอ่ะคราวนี้แอบ spoil ถ้าสมมติว่าลิมิตทางด้านซ้ายกับลิมิตทางด้านขวาเนี่ยมันไม่เท่ากัน แสดงว่ามันเหมือนกับว่าเราตกลงกันไม่ได้ว่าเราสุดท้าย y ของเราจะเป็นใครล่ะที่ x เข้าใกล้สองน่ะ เราก็เลยจะตอบ does not does not exist นะคะ คือตกลงกันไม่ได้ไม่รู้คนละข้างเลือกตอบอะไรดีนะคะ ตอบ does not exist นะคะอ่ะคราวนี้ถ้ามาดูที่ x เป็นห้าบ้างที่ x เป็นห้าที่ x เป็นห้าสังเกตว่า f ห้ามันเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอย่าลืมว่าลิมิตที่ x เข้าใกล้ห้าไม่ใช่ x เป็นห้านะคะ x ข้างๆห้าอ่ะมาดูข้างๆห้าฝั่งซ้าย ข้างๆฝั่งข้างห้าข้างๆห้าเว้ยข้างๆห้าฝั่งซ้าย น่าจะต้องเป็นสองใช่ไหมคะสองเนาะข้างๆห้าฝั่งขวาข้างฝั่งขวา ฝั่งขวาก็เป็นเส้นเดียวกันใช่ไหมคะ เส้นสีม่วงก็ได้ค่าสองเหมือนกันใช่ไหมแสดงว่าลิมิตห้าฝั่งลบก็เป็นสองลิมิตเอ่อ x เข้าใกล้ห้าฝั่งบวกก็เป็นสองนะคะ แสดงว่าลิมิตของ gx ที่ x เข้าใกล้ห้าเนี่ยก็เป็นสองนั่นเอง เห็นปะพันถ้าซ้ายกับขวาเท่ากันนะคะ แสดงว่าลิมิตก็เห็นด้วยว่าต้องตอบสอง อ่ะคราวนี้มาดู piecewise function นะคะ คราวนี้ก็คือเป็น ตัวอย่างสุดท้ายในคลิปที่แล้วของพี่ใช่ไหม ถ้าสมมติว่ามาดูเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งลบ ก็คือน้อยกว่าศูนย์นิดหน่อยนะคะ ก็จะตอบศูนย์ใช่ไหมแต่ถ้าเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งบวกก็คือมากกว่าศูนย์นิดหน่อยนะคะ ก็จะตอบหนึ่ง โอเคอ่ะคราวนี้มาดู ทฤษฎี หนึ่งจุดสอง นะคะ อันนี้ก็คือที่พี่แอบ spoil ไปตะกี้ ก็คือถ้าสมมติว่าเรามีลิมิตซ้ายนะคะ ที่ดันเท่ากับลิมิตขวา เห็นไหม ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากัน แล้วก็เท่ากับ L ด้วยนะคะ เราก็จะได้ว่าลิมิตของ f(x) ที่ x เข้าใกล้ a ก็คือ L นั่นเอง ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลิมิตจะมีค่าเมื่อลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวา โอเคเนาะ แล้วค่าของลิมิตก็คือค่านั้นแหละที่ไอ้ซ้ายขวาเท่ากันนะคะ ก็คือค่า L อ่ะ อันนี้ก็จะเหมาะกับโจทย์ที่เป็น piecewise function นะคะ piecewise function ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งจุดหนึ่งห้า แบบนี้นะคะ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แบบนี้สังเกตว่ามันเป็น ฟังก์ชันที่ เหมือนกับว่าแบ่งกันที่ศูนย์นะคะ จอยมันอยู่ที่ศูนย์ ข้อต่อมันอยู่ที่ศูนย์ เพราะงั้นถ้าสมมติเรามาดูลิมิตของ x ที่มันเป็นข้อต่อพอดี x ที่จอยพอดีนะคะ ต้องไปแบ่งลิมิตนะ ต้องไปใส่ฝั่งบวกฝั่งลบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าลิมิตบวกลบเนี่ยมันเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันก็ตอบค่านั้นนะคะ ถ้าไม่เท่ากันก็ตอบ does not exist นะคะ อ่ะมาดูฝั่งบวกก่อน ฝั่งบวกก็คือเราเลือก ฟังก์ชัน f(x) นะคะ ให้เป็น x กำลังสองบวก สอง x ใช่ไหมคะ ก็คือเลือกฝั่งที่ฟังก์ชันมันมากกว่าศูนย์นิดหน่อยนะคะ ก็คือ condition นี้นะ x มากกว่าศูนย์นะคะ ก็เป็นศูนย์กำลังสองบวกสองคูณศูนย์นะคะ เท่ากับศูนย์ คราวนี้มาดูฟังก์ชันฝั่ง x ที่เป็นลบบ้างนะคะ x ที่เป็นลบก็คือต้องเลือก condition x ภายใต้ x ที่น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมคะ ก็คือไปเลือก x กำลังสอง ก็ได้ศูนย์เหมือนกัน ใช่ไหม ลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวานะคะ แสดงว่า ลิมิตของ x ที่เข้าใกล้ศูนย์ก็คือตอบศูนย์ได้เลย ทันไหม อันนี้เท่ากันนะ เท่ากันนะคะ ก็เลยไป สรุปคำตอบนะคะ ศูนย์ค่ะ ทีนี้มาดูลิมิตที่เอ่อ หนึ่งบ้างนะคะ อันนี้จริงๆถ้าน้องคนไหนเฟี้ยวๆแยกเลย สมมติพี่แยกไวๆแล้วกันนะ เอ่อ เป็นด้านบนใช่ไหมคะ เพราะว่า x มากกว่าหนึ่ง ขอเป็นเด็กขี้เกียจนะ ขอ sub ลงไปเลย ขอแทนค่าลงไปเลย อันนี้หนึ่งบวกนะคะ ลิมิตที่หนึ่งลบ ก็จะเป็น เอ่อหนึ่งฝั่งลบก็คือยังเป็น สูตรเดิมนะ เพราะว่า condition คือ x มากกว่าศูนย์เหมือนกันนะคะ ก็คือสาม คราวนี้สังเกตว่าไม่ว่าพี่จะแยกบวกหรือว่าแยกลบเนี่ย มันจะได้ formula เดิม เพราะอะไร เพราะว่าข้อต่อ เพราะว่า joint ของเราเนี่ยมันไม่ใช่ที่ x เป็นศูนย์ไง พอ get ปะ ขอโทษ เพราะจอยของเราเนี่ยมันคือที่ x เป็นศูนย์แต่ว่าลิมิตที่เรากำลังจะดูเนี่ยมันไม่ใช่ที่ x เป็นศูนย์พอ get ไหมแสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้พิจารณาลิมิตที่จอยอะค่ะเราอาจจะไม่ต้อง sub เป็นลิมิต one side ก็ได้ก็คืออาจจะแบบไม่ต้องแยกบวกลบก็ได้นะคะ เพราะถ้าสมมติพี่ทำไวๆพี่ก็บอกเลยอ๋ออาจารย์เนี่ยลิมิตของ f(x) ที่ x เข้าใกล้หนึ่งก็เลือกสูตรด้านบนไง เห็นปะสวยเฟี้ยวตอบสามนะคะ พอได้นะนี่พี่แบบทำให้ดูเฉยๆว่าจะแยกหรือไม่แยกเนี่ยค่าเท่ากันไม่แยกก็ได้คะแนนเหมือนกันแต่อย่าลืมนะถ้าไม่แยกแสดงว่าต้องไม่ใช่จอยนะคะถ้าเป็นจอยเมื่อไหร่แยกบวกลบรอเลยนะคะแล้วเช็คว่าเท่ากันไหม อ่ะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก อันนี้มาเช็คสิเห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะถามลิมิตที่จอยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าไม่ถามที่จอยเนี่ยมันไม่มีอะไรทำนะมันก็กลับไปเป็นเรื่องเดิมใช่ไหมเรื่องที่แล้ว อ่ะคราวนี้มาแยกบวกลบรอเลย เดี๋ยวเอา ฝั่งบวกก่อนแล้วกันนะ ก็คือต้องเลือกด้านบนนะคะ ขอที่ x มากกว่าลบหนึ่ง ก็ซับลงไปเลยลบหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่ง ตอบสองนะคะ ลบหนึ่งลบบ้างลบหนึ่งลบก็คือต้องเลือกสูตรด้านล่างนะคะขอ x ที่น้อยกว่าลบหนึ่ง อ่าลบหนึ่งโอเคแล้วก็เป็น x บวกสอง x บวกหนึ่งประเด็นคือข้อเนี้ยมันแทนค่าไม่ได้นะคะอ่ะไหนลองลองลองแทนไปก่อนนะลองแทนไปปั๊บเนี่ยด้านบนจะได้เป็นลบหนึ่งบวกสองใช่ไหมได้หนึ่ง ด้านล่างลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์เห็นปะปรากฏว่ามันได้หนึ่งส่วนศูนย์ซึ่งมันคือ undefined พอเก็ตไหม เพราะลิมิตข้อนี้เราตอบ undefined อืม ค่ะ ขอเปลี่ยนคำพูดได้ไหมขอตอบ ดี เอ็น อี undefined มันอาจจะดูแหม่งๆไปนิดนึงขอตอบ does not exist แล้วกันนะคะก็คือลิมิตไม่ไม่หาไม่ได้นะคะ อ่ะคราวนี้ลิมิตฝั่งบวกได้สองลิมิตฝั่งลบได้ does not exist นะคะแสดงว่าลิมิตของ f(x) ที่ x เข้าใกล้ลบหนึ่งก็ does not exist เหมือนกันนะคะก็คือขอแค่มีสักคนหนึ่งที่ does not exist เนี่ยลิมิตจะซ้ายจะขวาก็ได้นะคะถ้าคนหนึ่ง does not exist ก็จะ imply ได้ว่าลิมิตของไอ้เจ้าตัวณจุดนั้นเนี่ยก็จะ does not exist เหมือนกันนะคะ ไหนเนาะ โอเคอ่ะคราวนี้อย่าลืม หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะคะถ้าสมมติเราเจอ absolute function แสดงว่า มันคือ piecewise function ถูกไหมที่เราเรียนกันใน chapter prelim นะคะเจอ absolute ปั๊บเนี่ยตั้ง piecewise function รอเลยเดี๋ยวขอ recall วิธีแกะ absolute นิดนึงนะใคร ไม่แม่นไปดู chapter แรกได้นะคะ x น้อยกว่าศูนย์เพราะงั้นตรงนี้พี่แกะ absolute ตาม condition ของของใน absolute ก็คือได้ตัวเองถ้า x มากกว่าเท่าหนึ่ง x มากกว่าเท่าหนึ่งตรงนี้ก็มาจากอะไร x ลบหนึ่งมากกว่าเท่าศูนย์เนาะแล้วก็ย้ายข้าง ได้ลบของตัวเอง ถ้า x น้อยกว่า หนึ่ง ใช่ไหมคะ แต่นี้ติดส่วน x ด้วย เพราะฉะนั้นพี่ใส่ส่วน x ส่วน x ทันไหมคะ ก็คือแกะ absolute ออกมาเป็น piecewise function ก่อนนะคะ ตามสูตรของการแกะ absolute ด้านบนเลยนะคะ แต่ว่าในที่นี้พี่ใช้ x เป็น x ลบหนึ่งนะคะ แล้วก็ปรับ condition ให้มันตรง condition ล่างก็เหมือนกันนะ มาจาก x ลบหนึ่งน้อยกว่าศูนย์นะคะ simplify ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ คราวนี้มาเจอ piecewise function แล้วก็ evaluate ที่ choice ที่ joint พอดีเลย แสดงว่าต้องใช้ลิมิตซ้ายขวานะคะ take หนึ่งบวกรอเลย หนึ่งบวกขอแอบทำไวๆใส่เป็นด้านบนนะคะ หนึ่งบวกก็จะได้เป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งใช่ไหมตอบศูนย์ ลิมิตทางหนึ่งลบนะคะ ใส่สูตรด้านล่างรอเลย x นะคะก็เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะ ก็ตอบศูนย์เหมือนกัน แสดงว่าลิมิตของ f(x) ที่ x เข้าใกล้หนึ่งไม่ว่าจะบวกจะลบค่าเดียวกัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เท่ากันก็เลยตอบลิมิตของ f(x) นะคะที่ x เข้าใกล้หนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์นะคะ ก็เสร็จแล้ว โอเคเนาะ